ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Run.
และนี่นะคะ คือการใช้ดนตรีบำบัดเพื่อคลายความหวาดกลัวของเด็กชาย จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ดนตรีบำบัดคือ การนำดนตรีและกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดนตรีมาใช้ประกอบ เพื่อการสร้างแรงจูงใจ และการเปลี่ยนแปลงทางการเรียนรู้ทางกายภาพ การสื่อสาร สังคม และอารมณ์ของผู้ที่เข้ารับการบำบัด ในปัจจุบันมีการนำดนตรีมาใช้บำบัดโรคต่างๆได้อย่างมีผลดี ยิ่งทั้งโรคทางกายและทางจิตเวช กระตุ้นพัฒนาการในเด็กปกติ และเด็กที่มีความต้องการพิเศษได้ จะเห็นได้ว่าดนตรีนั้นสามารถทำอะไรได้มากกว่าการที่เราจะฟังเพื่อการแก้เหงา ซึ่งการฟังก็มีได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และสภาวะทางอารมณ์ในขณะนั้นร่วมด้วย แต่ที่สำคัญ การฟังให้เหมาะสมกับสภาวะความเจ็บป่วยของร่างกาย จึงเป็นการใช้ดนตรีบำบัดที่เกิดประโยชน์ได้ค่ะ